สวัสดีครับ อาจารย์นครพึ่งฟอนะครับ คุณปุ๊พึ่งล้าง คุณโตพึ่งแก่นะครับ พาน พึ่งกรุงเทพนนทบุรีนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ ที่มีอาชีพ เหมือนกันนะครับ นะครับคุณ ยุทธพลนะครับสมนัส ช่างศักดิ์สีคิ้วนะครับ ก็สวัสดีเหมือนกันนะครับ ผมมี FC ขึ้นมาดูบนต้นไม้คนครับ <laughs> อุ้ยมึงก็เอาจริงๆเนาะไอ้นี่ นี่อาจารย์ผมครับ อาจารย์ช้างพึ่งแก่นะครับนะครับ
โอ้
ก็ขึ้นมาให้กำลังใจนะครับ บอกอาจารย์ครับ เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไปสอนลูกศิษย์เลยนะครับนะครับ อันนี้ก็ระดับมิสยูนิเวิร์สนะครับนางงามจักรวาลนะครับ นางฟ้าไม่ใช้แล้วครับ คนเลียนแบบเยอะนะครับ น้ำก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมปาดเอาแต่รังครับ น้ำไม่เอาครับ มันอยากได้ให้มันปาดเอาเอง <laughs> นะครับ
โอ้ยกล้องเนาะกล้องฉัน
ฮาจริง ๆ เลย มึงมัวแต่ถ่ายกูจะโดนผึ่งตอด พอละนะครับ โอเคนะครับครับ รับชมความสวยมันครบถ้วนทุกคนแล้วนะครับ ครับผมว่าผมมาคนเดียวก็ดีแล้วครับ มันมาแบ่งผมเนี่ยแหละครับอุตส่าห์ขึ้นมาบนต้นไม้ พลิกหัวมา ชมนะครับ โอ้ยหวานฉ่ำอลัมอลัมอลัมเลยนะครับ ไอ้จังไรเอ้ยมึงอยู่บ้านก็ดีแล้ว
แค่ไม่แค่ดูเอานะครับ
เสือกมาแย่งกูอีก ครับผมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลงต้นไม้นะครับ ผมพอดีว่า เอาแบบไม่เครียดนะครับเครียดอย่าเอาเลยครับ
เอาแบบ ใจเย็นๆ
ซ่อนซะ
สนุกเฮฮาครับไม่ต้องไปซีเรียส
สะพายลงก็ได้เด้อ
ครับผมใส่ย่ามผมแล้ว
นะ
ใส่ย่ามผมใหญ่
ได้แล้วทำไงก็ได้ครับมัดปากถุงเลย
ย่ามผมใหญ่ครับ รู้อะใส่หามิดเลยมีอีกไหม